ตำเครื่องแกงก่อนค่ะ พริก หอม กระเทียม ตำให้ละเอียด มื้อนี้เมนูมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มแหมทุกคน ปลาดุกกับปลาดุกเลี้ยงในโอ่งนั่นล่ะ สดใหม่ อยากกินมื้อใดก็ตักมื้อนั้น อันนี้เฮาตำเครื่องแกงแล้ว เฮาก็จั่งซี้ เทลงนี่เลย เทลงนี่ ใบมะกรูด เปิดไฟตัวบาดนี้ ปลาดุกหั่นแล้ว เรียบร้อย สดใหม่ตัวบักใหญ่ แกงใส่หน่อไม้ส้มได้มื้อนี้ รอน้ำแกงเดือด เราก็จะใส่ปลาดุกลงไปทุกคน บัดนี้ก็สิล้างหน่อไม้ส้มที่เฮาเฮ็ดเอง ช่วงหน้าฝน ล้างก็ล้างสามน้ำ แล้วก็แช่ไว้ บัดนี้เฮาสิปรุงเด้อบัดนี้ทุกคน เคล็ดลับ ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง ปรุงก่อนเอาปลาลง เคล็ดลับความนัว ใส่กะปินิดหนึ่ง ใส่ผงนัว เกลือค่ะ ปลาต้มสุก ปลาร้าต้มสุก ใส่ประมาณช้อนครึ่งนะคะทุกคน เอาปลาดุกลงเลยค่ะ ปลาดุกที่เราหั่นแล้ว รอปลาดุกสุก ดูถ้าน้ำจะน้อยไปแล้วเราค่อยเติม ยังไม่ได้ชิมนะคะ เติมน้ำน้อยหนึ่งทุกคน น้ำน้อยโพด นี่ รอน้ำเดือด ปลาดุกสุก เราจะเอาหน่อไม้ส้มใส่ค่ะทุกคน ปลาดุกสุกแล้วเราก็เอานี่ หน่อไม้ส้มที่เราเตรียมล้างไว้แล้ว รอหน่อไม้สุก เราก็จะชิมแล้วก็ยกลงค่ะทุกคน ไปไกลๆ รอเดือด รอเดือดแล้วก็รอหน่อไม้สุกเนาะ แหม ตักฟองออกอีกก่อนทุกคน ชิมก่อนนะคะ น่าสิแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ผักอีตู่ แซ่บแล้วยกลงพร้อมเสิร์ฟ แซ่บแล้วแซ่บแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน